ลิงน้อยกับเขาวงกตแห่งแสง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวชอุ่มที่มีแสงแดดส่องรำไร วันหนึ่งที่อากาศแจ่มใสเป็นพิเศษ พราย ลิงน้อยจอมซนและขี้สงสัย ได้กระโดดโลดเต้นไปตามกิ่งไม้ ขณะที่เขากำลังสำรวจเนินเขาที่ยังไม่เคยไปถึง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาด นั่นคือ ประตูหินขนาดเล็กที่เรืองแสงเรื่อๆด้วยสีฟ้าอ่อน ราวกับมีชีวิตอยู่ข้างใน โดยความที่อยากรู้อยากเห็นเป็นที่สุด พรายไม่ลังเลที่จะผลักประตูเข้าไป ทันทีที่เขาก้าวผ่านธรณีประตู โลกภายนอกก็เลือนหายไป และเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าทางเข้าของเขาวงกตขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างเรืองรอง ว้าว พรายอุทานอย่างตื่นเต้น เขาวงกตแห่งนี้คือ เขาวงกตแห่งแสง ซึ่งเป็นสถานที่ในตำนานที่ไม่มีใครเคยพบมาก่อน เขาวงกตนี้แตกต่างจากที่อื่นใดที่พรายเคยเห็น ทางเดินทำจากแสงที่ส่องสว่าง มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และดูเหมือนจะท้าทายทุกย่างก้าวของเขา ดูนั่นสิ เสียงเล็กๆ ดังขึ้นจากข้างบน ระวังนะ เจ้าลิงน้อย พรายเงยหน้าขึ้น และเห็นว่าจิงโกนกกระจ้อยสีฟ้าตัวเล็กเพื่อนซี้ของเขาบินวนอยู่บนหัว ฉันจะช่วยดูทางจากด้านบนให้ จิงโกร้องบอก ในขณะที่พรายกำลังเดินหน้าไป เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับปริศนาแรก ทางเดินข้างหน้าหายวับกันไปตา เหลือไว้เพียงช่องว่างขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ โอ้โอทำไงดีล่ะเนี่ย พรายเกาหัวแกรกแกรก ทันใดนั้นเสียงกระซิบเล็กๆ ก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ข้างๆ ฉันช่วยได้ เป็นเสียงของติ๊กกระรอกจิ๋วผู้ช่างสังเกต ฉันเห็นสะพานแสงที่ซ่อนอยู่ทางด้านขวา ด้วยความร่วมมือของจิงโกที่คอยบอกทางจากมุมสูง และติ๊กที่ช่วยค้นหารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พรายก็สามารถไขปริศนาและข้ามช่องว่างนั้นไปได้ พวกเขากลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ยิ่งลึกเข้าไปในเขาวงกตปริศนายิ่งท้าทายมากขึ้น มีทั้งสะพานแสงที่แกว่งไปมาอย่างรุนแรง และทางเดินที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบแสงจนทำให้สับสน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พรายต้องกระโดดข้ามแท่นแสงที่หายวับไปอย่างรวดเร็ว ความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจของเขา แต่ในขณะที่เขากำลังลังเล ภาพช้าๆ ก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเขา เขาเห็นตัวเองกระโดดข้ามช่องว่างนั้นอย่างกล้าหาญ ใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไปเลยพราย เสียงของจิงโกและติ๊กให้กำลังใจจากด้านข้าง ด้วยความกล้าที่กลับคืนมา พรายก็ตัดสินใจกระโดด และเขาก็ทำสำเร็จ หลังจากผ่านความท้าทายสุดท้าย พวกเขาก็มาถึงใจกลางเขาวงกตที่นั่นมีผีเสื้อแสงขนาดใหญ่ที่สวยงามกำลังโบยบินอยู่ นั่นคือมอฟ ผู้พิทักษ์เขาวงกต มอฟพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า ยินดีด้วยเจ้าผู้กล้าหาญ เจ้าได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ การร่วมมือ และสติปัญญา แล้วมอฟก็มอบกล่องเล็กที่เรืองแสงให้พวกเขา นั่นคือรางวัลของเจ้า เมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าหาญ พรายเปิดกล่องออก ภายในมีเมล็ดพืชเล็กๆที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ มอฟกล่าวเพิ่มว่า มันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความกล้าหาญในใจของเจ้า และมิตรภาพของพวกเจ้าจะเบ่งบานไปตลอดกาล พราย จิงโก และติ๊ก ออกจากเขาวงกตด้วยรอยยิ้ม พวกเขาไม่เพียงแต่ได้ผจญภัยที่น่าตื่นเต้นเท่านั้น ยังได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความไม่กลัว แต่มาจากความมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว การร่วมมือกับผู้อื่น และการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และมิตรภาพที่แท้จริง คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด